เพราะฉะนั้นโค้ชคิมมาทางสายหนักเลยนะคะร่างพังค่ะร่างพัง ตื่นเช้ามานี่แบบ คอเกร็ง นะคะไหล่พังนะคะหลังพัง เข่าพังพังหมดทุกอย่างนะคะ จน จับพลัดจับผลูนะคะจับพลัดจับผลูมา มี คุณหมอ เป็นหมอสมุนไพรนะคะเป็นหมอสมุนไพรไทยนะคะ คุณแม่ท่านเป็นหมอสมุนไพรไทยแล้วตัวท่านเนี่ยนะคะเป็นเจ้าของโรงงานสมุนไพรไทยอันดับต้นๆของประเทศไทยนะคะมีการคุยกันได้ติดต่อกันโค้ชคิมก็เลยบอกว่า อยากได้เลยอ่ะอยากได้น้ำมันอ่ะน้ำมันที่แบบว่านวดลูกค้าแล้วอาการลูกค้าดีขึ้นทันทีเลยอ่ะทำให้หน่อยได้ไหมอ่ะนะคะ ก็เป็นลูกสาวหมอสมุนไพรไทยแล้วอ่ะ ทำได้อยู่แล้วง่ายๆอยู่แล้วดิดดิดนิ้วปุ๊บได้หัวน้ำมันไพลแดงตัวนี้เข้ามาในมือโค้ชคิมเลยนะคะ ก่อนที่มันจะออกวางตลาดเนี่ยโค้ชคิมจะต้อง test test ก่อนนะคะ test ด้วยตัวเองว่ามันเจ๋งจริงไหมใช้แล้วลูกค้าอาการดีขึ้นจริงทันทีเลยไหมนะคะ ก็ test กับตัวเองก่อนนะคะ test กับตัวเองเนี่ยก็ใช้ใช้ทานนวดตัวเองมันดีขึ้นจริงๆโค้ชคิมถึงถึงแจ้งนะคะก็คือให้ผลิตออกมา ขายหมอนวดไทยทั่วโลกนะคะเมื่อออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายหมอนวดไทยทั่วโลกแล้วล็อตแรกเลยก็โค้ชคิมขอละขอมา test กับลูกค้าโค้ชคิมก่อนนะคะก็พอออกมาล็อตแรก หนึ่งพัน ขวดก็ส่งส่งมาออสเตรเลียเลยขอมาใช้กับ ร่างบึกบึกร่างบึกบึกบึนบึนของลูกค้าออสเตรเลียเลยนะคะอย่าลืมนะคะว่าออสเตรเลียเนี่ยเป็นประเทศเกษตรกรรมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็โครงสร้างนะคะของคนออสเตรเลียเนี่ยผู้ชายเนี่ยก็คือจะมากล้ามเนื้อแบบบึกบึกบึนบึนเลยนะคะ พอลงนวดแล้วนะคะอาการเขาดีขึ้นทันทีแล้วที่สำคัญเลยเนี่ยที่มันดีกว่าสมุนไพรดีกว่าแบรนด์อื่นๆเนี่ยนะคะเพราะว่า ตัวนี้เนี่ยเรามี มีสารสกัดที่เน้นรักษาเส้นเส้นเอ็นเลยนะคะถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆเนี่ยเขาจะ สารสกัดของเขาเนี่ยแค่ดูแล ระบบกล้ามเนื้อนะคะแค่นั้นเองระบบกล้ามเนื้อจบนะคะแต่ตัวนี้ขวดนี้เนี่ยมันมีสมุนไพรกว่าเก้าชนิดนะคะ ที่เน้นในส่วนของ